สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับนัดที่ 14ของฤดูกาลครับวันนี้ตราด FC ครับลงสนามเจอกับนครราชสีมามาสด้า FC
2ทีมในโซนตกชั้นนะครับเจ้าบ้านตราดอยู่ในอันดับที่15นะครับมี7คะแนนครับขณะที่นครราชสีมามาสด้าอันดับที่14มีอยู่10คะแนนนะครับมาดู11คนแรกของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับตราดวันนี้เล่นในระบบ 4-3-3 ครับขณะที่นครราชสีมามาสด้าเล่นในระบบ 4-3-3 ครับ
นับเขาดาวนะครับโดยที่ ตราด FC เจ้าบ้านนั้นจะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะครับครับ ผู้ตัดสินปานุวิทย์เริ่มการแข่งขันครับ อาซัสซอย ได้บอลทางด้านข้างมีเฮส เปิดมาให้กับเจ้าทานเฮสแล้วโยนใส่ไปหน้าประตูซันโตสเข้ามาไม่ถึงครับโดนโหม่งสกัดไว้ได้ สิทธิโชคพาโส แม่นหรือไม่แม่นครับ โยนใส่เข้ามาหน้าประตูจังหวะนี้ปัดแล้วโอ้โหกลายเป็นบอลเข้าประตูตัวเองไปเลยครับธนชัยหนูราช เนี่ยครับออกมาแล้วมันสกัดไปเดียวมองเหมือนกับว่า มีปัญหาเกี่ยวกับไฟสนามนะฮะ
โอ้โหแล้วเป็นประตูที่ได้ประตูจากสิทธิโชคพาโสจากการแหมจะบอกว่ายิงก็อาจจะไม่เต็มที่นักนะครับนัดที่แล้วเนี่ยยิง55หลาครับสิทธิโชคพาโสวันนี้นี่ธนชัยก็น่าจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองนะครับแบบนี้
ครับ เจ้าตัวลุกขึ้นมาก็พยายามบอกเพื่อนร่วมทีมว่าชี้ไปที่ไฟฮะ ครับ นครราชสีมามาสด้า FC ก็ยังตั้งเกมไม่ได้นะครับ ทัชนนท์นคราวงศ์โดนกระแทกจากด้านหลังได้ฟาวล์ครับ
น่าสนใจว่า สูญเสียความมั่นใจหรือเปล่าด้วยนะครับธนชัยมาเสียเร็วแบบนี้
เฉลิมพงศ์เปิดขึ้นมาก็ เปิดเข้าด้านในไม่แม่นนะครับประลองสาวดี โดนตัดกลับมาริคาร์โดซันโตสจะให้โจนาธานเฮสนะครับ ครับสุพจน์บอมยาวไปอีกครั้งหนึ่ง ยังติดที่ณัฐพงศ์สิทธิโชค เจอโจนาธานเฮสขอเล่นบอลเองครับ ดูว่าจะ เปิดได้แม่นหรือเปล่าครับโยนเข้าไปเดนิสเข้าไปสกัดเข้าไปแหย่จังหวะนี้แต่ไม่ได้นะไม่ถูกบอลครับโอ้ใกล้เคียงมากครับ
เป็นจังหวะที่เปิดไปแบบได้เสียเลยครับของเรียโดอาซัมเซาเข้าไม่ถึงนิดเดียวครับเดนิสมูริโร จังหวะเปิดเนี่ยเจตนาที่จะให้เดนิสเลยแหละครับแต่ว่าไม่ถึงครับ
ทางขวาเอกนัทเติมไปแต่ว่าครับโดนฉกเอาบอลมาได้แล้วริคาร์โดซันโตสจังหวะนี้ ล้ำหน้าหรือเปล่าครับไม่มีธงด้วยนะครับเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบโทษมุมอาจจะแคบหน่อยหาช่องยิงลูกนี้แต่ว่าโดนบล็อกเอาไว้ครับไม่ได้ครับโอ้โห สิทธิโชคพาโสจิ้มมาให้กับริคาร์โดซันโตสหลุดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหดูนะครับไม่เข้ากรอบประตูฮะหลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงผ่านตัวของธนชัยไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับจังหวะนี้สำหรับริคาร์โดซันโตส
โอ้โหจังหวะขึ้นมาชุดนี้ของตราดนี่สวยเลยครับ
แล้วจังหวะได้ตั้งเตะหน้าประตูเนี่ยเป็นทศพรพิศาจจากมาแล้วก็พลาดอีกครั้งนึงครับแล้วชิปลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นโจนาธานเฮสนะครับที่ยิงให้กับตราดหนีไปเป็น2-0นะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับว่าแนวรับของนครราชสีมามาสด้า FC พลาดยังไงก็ไปปล่อยให้กับโจนาธานเฮส
วันนี้นี่ผ่านไป 21 นาทีนำ 2-0 แล้วยิงสวยด้วยครับโจนาธานเฮส เนี่ยครับบอลปั่นไซด์ข้ามธนชัยเข้าไปตรงตะข่ายสวยงามเลยครับ โอ้ยิงได้เฉียบขาดแล้วก็เด็ดขาดมากครับโจนาธานเฮส ก็เป็นประตูหนีห่าง 2-0 ของตราดนะครับ
เลนโรครับพยายามจะให้ที่เดนิส ก็ถูกตัดบอลกลับมาเกรียงไกรออกบอลก็พลาดเหมือนกัน บอลอยู่ที่มงคล ข้างหน้าซันโตสนะครับและเปิดมาจังหวะนี้สิทธิโชคได้บอลด้วยครับมาแต่ว่าบอลมันเด้งกลับหลังนะตัวเองเสียหลักไปแล้วครับ จากกฤษมีช่องให้ยิงลูกนี้ป้าแต่ว่าไม่มีใครตามเข้าไปซ้ำเหมือนกันนะครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านเลยครับลูกนี้ของจักริดนิยมสุข สุพจน์โยนเข้าไปใส่ทางริคาโดซันโตสนี่ครับแล้วบ่งเช็ดให้อาซาซอย จับบอลไม่ดีเท่าไหร่จังหวะแรกให้วิทยาเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ไม่ถึงทางมงคลอ้าวแล้วบอลไปถึงอาซาซอยกลับมาที่มงคลยิงลูกนี้และดีดลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับโอ้ริคาโดซันโตสครับอยู่ถูกตำแหน่งพอดีครับที่แน่ๆก็คือว่าตราดนะนำไปแล้ว 3-0 ครับ
ไปกันใหญ่เลยครับใครเลยจะเชื่อครับ
ว่าเป็นประตูแน่นอนนะและเนี่ยครับ ทางทัชนนท์เองก็ไปพลาดเสียบอลง่ายในแดนกลางอีกครับทางซ้ายมีอาซาซอยเรียกขอบอลแล้วครับเนี่ยครับอาซาซอยได้บอลแล้วก็เปิดกลับมาหน้าประตูป้าเฮสไปลื่นแต่ยังมีมงคลซัดลูกนี้โอ้โหหลุดออกนอกกรอบไปนิดนึงครับว่าจังหวะบอลมันตกพื้นแล้วอาจจะเด้งไม่ให้เรียกว่าไม่ให้โอกาสกับมงคลมากสักเท่าไหร่ครับ
ยิ้มแบบเขินๆเลยครับลูกนี้มงคลทศไกรน่าจะยิงได้ดีกว่านี้นะครับจังหวะหนึ่งๆเลยครับ โอ้ดูครับบอลจากฝั่งซ้ายเปิดมานี่จังหวะ ยิงลูกนี้ บอลมันติดไซด์ออกไปครับ จบไม่ได้ครับมงคล อ้าวแล้วเป็นใบเหลืองเลยครับ เกรียงไกรพิมพ์รัตน์ครับ โดนใบเหลืองแรกในเกมนี้ครับ จังหวะตัดมานี่เป็นใบเหลืองนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าโดนจากจังหวะไหนยังไง
ดูหงุดหงิดเหมือนกันนะ ที่ ได้ใบเหลืองง่ายไปนิดนึงครับเกรียงไกรพิมพ์รัตน์
ครับ
วีรวัฒน์ เอกนัทครับให้มาที่อับดุลอัตรา มาดูอัตราเปิดเข้ามาก็ติดสุทธินันท์ บอลไปถึงทางริคาโดซันโตสจนได้นะฮะ ริคาโดซันโตสโอ้เอาตัวบังบอลแล้วมันมีศอกอะฮะ คือถ้าตัวบังเฉยๆไม่เป็นไรครับแต่นี่มันมีศอกกระแทกแล้วมัน นี่ครับเจอใบเหลืองด้วยฮะ
ใบเหลืองออก
บอลไปถึงทางริคาโดซันโตสจนได้นะฮะ ริคาโดซันโตสโอ้เอาตัวบังบอลแล้วมันมีศอกอะฮะ คือถ้าเอาตัวบังเฉยๆไม่เป็นไรครับ
มันจะหนักกว่าใบเหลืองหรือเปล่านั่นแหละครับผู้ตัดสินเรียกดู VAR แล้วครับดูอยู่ครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็ดูจอรีวิวด้วยนะครับ ผู้ตัดสิน
โอ้โห
โอ้โห ยกเลิกใบเหลืองแล้ว อย่างนี้ก็สถานเดียวครับใบแดงริคาโดซานโตสครับ
ครับ
พระครึ่งคงมีอะไรให้อาจารย์พยงขุนเนนทำกันบ้านเยอะเลยนะครับ
ครับสุดท้าย คุณอนุสรณ์หนูแก้วนะผู้ตัดสินก็ปานุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับครึ่งแรกครับเจ้าบ้านนำไปก่อน 3-0 เนี่ยแต่ว่าครึ่งหลังต้องลงเล่นโดยที่มีผู้เล่นเหลือเพียงแค่10 คนครับน่าสนใจครับว่ารูปแบบของเกมในครึ่งหลังตราด FC จะเล่นแบบไหนนะครับไม่มีตัวเป้าอย่างริคาโดซันโตสนะครับ และตั้งแต่ครึ่งแรกมานั้นตราด FC ก็พยายามที่จะไม่ให้มีพื้นที่ระหว่างแนวรับของตัวเองกับผู้รักษาประตูมากนะครับ มันก็เลยทำให้จังหวะบอลของนครราชสีมามาสด้า FC เวลาเปิดข้ามแนวรับไปแล้วมันก็มักจะไปถึงทศพรศรีเรืองฮะ
เอาละครับ ไปดูรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับผู้ตัดสิน คุณอนุสรณ์หนูแก้วนะครับพิจารณาลูกจุดโทษครับของนครราชสีมามาสด้าว่าจะได้หรือเปล่า จังหวะ
สกัดจังหวะแรกมันไม่โดนบอลนะแต่ว่า
ครับ
จังหวะต่อมาเนี่ยครับที่ เท้าเนี่ยฮะมันไป สอยเข้าไปที่ข้อเท้าของเดนิสมูริโอหรือเปล่าฮะ
ผู้ตัดสิน แบบนี้ก็ชี้เป็นจุดโทษแล้วครับ
ครับ ยิงลูกนี้ไปคนละทางฮะทศพรดักขวาแต่ว่าเดนิสยิงมาซ้าย นี่ครับโค้ชธีรศักดิ์พยายามเร่งลูกทีมบอกให้เอาบอลมาเล่นให้เร็วเลยครับเพราะว่ายังมีโอกาสนะครับ
เดนิสก็ถือว่ายิงได้ดีครับไปคนละทางเลยครับทศพรแล้วก็ยิงเสียบมุมเข้าไป
โดนแซะแต่ว่ายังครองบอลได้อยู่นะครับกิติพงศ์แตะหนีเกรียงไกลได้แล้วลองยิงลูกนี้ใกล้เคียงเหมือนกันครับว่าหลุดออกไปนิดนึงเหมือนจะชันแลบหรือว่าติดปลายมือของทศพรศรีเรืองเนี่ยครับเป็นลูกเตะมุมครับแต่ก็ถือว่ากดดันได้ดีครับเดนิสได้มีโอกาสโหม่งนะครับโอ้โห นฤพลบอมเข้าไปใหม่เป้าหมายคือเดนิสแล้วโหม่งลูกนี้โอ้โห งามหยดจริงๆนะลูกนี้ บอลนะข้ามศีรษะของทศพรศรีเรืองครับยืนผิดตำแหน่งไปนิดนึงแต่ว่าต้องชมครับต้องชมเดนิสมูรินโญ่ฮะ
กดดันอย่างต่อเนื่องแล้วก็จังหวะโหม่งนี่ทศพรไม่ถึงแหละครับ น้ำหนักมันพอเหมาะพอเจาะเลยครับบอลขึ้นมาแล้วสะบัดหัวโขกเลยนี่บอลมันเข้าประตูไปเป็นประตูไล่มาเป็น2-3ครับ
มีเติมขึ้นมาครับโดยมุสตาฟาอาซันซอยแต่ว่าก็โดนชิงบอลตัดกลับไปซะแล้วฮะ สิทธิโชคครับโดนจับฟาวล์ฮะ แล้วดูจังหวะทะลุขึ้นมานะครับของทางตราด FC มา ซัดไกลลูกนี้มุมมันแคบไปนิดนึงแต่ว่าก็ต้องยิงเลยครับโจนาธานเฮส ไล่ตามอยู่แค่ประตูเดียวก็ไม่ถึงกับต้องเร่งตัวเองอะไรกันมากครับ ความปรีชาครับยกบอลหลบไปดีฮะแล้วเรียกฟาวล์ได้ด้วยฮะ คือก่อนหน้านี้ก็ไปทำฟาวล์เกรียงไกรพิมพ์รัตน์หนักๆมาแล้วทีหนึ่งเหมือนกันครับล้ำหน้าครับ ทะลุเข้าไปจังหวะนี้อ้าว
อ้าว แล้ว ใบเหลืองติดตัวอยู่ด้วยครับไปยิงแบบนี้ใบเหลืองที่ 2ครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ
โอ้โห
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับตราดจังหวะนี้ไม่น่าที่จะไปทำอย่างนั้นเลยครับสิทธิโชคนี่แหละครับ เป็นการ เสียใบเหลืองที่2เป็นใบแดงที่ต้องบอกว่าบทเรียนราคาแพงเลยครับสิทธิโชคภาโส
เฉลิมพงศ์ครับ เปิดบอลไปให้กับประรองสาววันดีโยนใส่เข้ามาก็เข้ามือของทศพรครับ โดนเขาตัดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเดนิสให้มาแล้วยิงลิชาแลบครับโอ้โหไปชนคานเด้งกลับมาแล้วยังโหม่มาได้เข้าทางเดนิสซิงยิงอีกทีหนึ่งแต่หลุดออกนอกกรอบครับ
บอลคู่นี้ลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวครับ ก็ยังมีโชคดีนะครับตราดบอลไปชนคานครับ
มีตัววิ่งอ้อมหลังไปนะครับวิรวัฒน์วิ่งอ้อมไปไม่ให้ครับล็อกตัดเข้าในให้มาที่กิติพงศ์กิติพงศ์มีช่องยิงก็ไม่ได้ล็อกกลับมาทีแล้วซัดลูกนี้ยังติดมือของทศพรครับโอ้โหว่าก็ยังอยู่ถูกที่แล้วยังเห็นบอลทันครับทิ้งตัวปัดไปได้ฮะ
super save ไป 2-3 ครั้งแล้วครับทศพรศรีเรือง
กิติพงศ์ให้มาที่นฤพลออกด้านข้างให้ประรองครับ ประรอง โยนเข้ามาหน้าประตูแล้วโบสอดเข้ามาโมงแต่ว่าโอ้โหดูนะครับไปตรงตัวแล้วเลนโรเปิดเข้าไปทีหนึ่งยังไม่ถึงเดนิสมูริโยและซัดไกลลูกนี้โป้ก็หลุดออกนอกกรอบไปครับโอ้โหน่าเป็นประตูตีเสมอจริงๆครับจังหวะนี้ของนครราชสีมาเดชาตามมาช่วยประคองนะครับให้เดชาบอมใส่เข้าไปหน้าประตูแล้วมาจะทิ้งตัวยิงครับหลุดมาถึงเดนิสยิงลูกนี้โป้โห เอาจนได้ครับป้า
โอ้เป็นแฮตทริกเลยครับ สุดท้ายก็เอาจนได้ครับลูกนี้ทศพรไม่ไหวจะเคลียร์จริงครับ บอลจากเดชาเปิดไปนะครับไปถึงในนิดแปะอกหนึ่งทีแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหบอลมันเสยสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ สุดปัญญาของทศพรที่จะเซฟจริงๆ
ไม่มีโอกาสเลยครับได้แค่มองครับมองปุ๊บนี่บอลมาแล้วครับเนี่ย โอ้โห เสมอกัน 3-3 ครับและตอนนี้เนี่ยตราด FC มาได้เตะฟรีคิกครับนฤพลเจอใบเหลืองไปจนได้นะฮะมีเดชาวิ่งเติมเข้าไปครับให้มาที่เดชาแล้วโมงเข้ามายิงลูกนี้โอ้โหเล่นรับซ้ำเซา ซัดลูกนี้น่าจะล้ำหน้าหรือเปล่าครับตำแหน่งของเดชาสร้างดีฮะ เดี๋ยวคงต้องดูฮะ
จังหวะเปิดมา ปุ๊บ เดชาครับ คือผู้ตัดสินจับล้ำหน้าเดชานะครับเนี่ยครับกำลังเช็คอยู่ครับ VAR กำลังเช็คอยู่เพื่อความชัวร์
ถือเป็นนาทีระทึกใจของทั้งสองทีมไปดู แล้วให้เป็นประตูครับ
ให้เป็นประตูครับโอ้โหเลโดอาซัมเซา ทำประตูให้โคราชแซงเลยครับ 4-3 นาทีที่ 89 ครับ
เสาไกลสุดนะมีโจนาธานเฮสแต่ว่าจังหวะนี้โดนจิ้มออกเป็นลูกเตะมุม
ดูครับจังหวะนี้ครับ แหมภาพช้านี้เราดูไม่ทันเนี่ยนะครับ แต่เป็นประตูนะครับลูกนี้พิจารณาแล้วครับ
ครับ
เลโดซัมเซาก็ยิงให้กับนครราชสีมาเนี่ยแซงขึ้นนำ4-3ครับ
โดนบล็อกเอาไว้แล้วโดนเบียดล้มไปยังเล่นต่อได้นะครับครับให้มาที่พรพิชา จะโยนได้หรือเปล่าครับพอสมควรนะฮะ ครับบอลยาวจังหวะนี้โอ้โห ว่า
โอ้ยตาย
ใบแดงเลยครับ สุทธินันท์พุกหอม แต่ดูเหมือนจะมายัดเข้าไปที่อกของเลนโรฮะ ดูอาการแล้วเจ้าตัวเองก็เหมือนไม่จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจถ้าดูจากภาษากายตรงนี้
แต่จังหวะนี้ก็ไม่น่าเล่นเลยครับสุทธินันท์ครับบอลมันขึ้นยอดอกเลยครับ ก็ต้องใบแดงนะครับผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกครับ
นำ 3-0 นะแต่มาโดนแซง 4-3 แล้วเดนิสโหนขึ้นไปโมงลูกนี้โดนใต้บอลมากเกินไปครับ
ทดเวลาก็ครบแล้วนะครับ
ทดเวลาครบนะ
ก็ไม่มีปัญหาครับจบเกมครับเป็นนครราชสีมามาสด้านะครับบุกมาชนะไปได้4-3ครับในเกมที่โอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นมากนะครับ
ครับแล้ววันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดหมดแล้วนะครับลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ